Ok. Saint-Jean. Le quoi?
De Bourg-Larrey.
De
Bourg-Larrey.
De Bourg. Mais c'est pas un McDo?
Regarde sur la carte. Le centre de ça va être par là, mais enfin, putain, faut se garer.
ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2เศษๆย่างหาร้านกินข้าวประเทศฝรั่งนี่พี่น้องจ๋าเลยเที่ยงเลยบ่ายโมงมาบ่าย 2หาบ่องกินข้าวก็บ่มีพี่น้องเออหมวกคุณแม่ <laughs> เดินทางพักการเดินทางนะคะ ร้านอาหารคือครัวเขาปิดหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ต่างประเทศก็มีขอทานเหมือนกันนะคะ ต่างประเทศก็มีขอทานเหมือนกันค่ะเฮ้ยหนุ่มคนนี้หล่อจังเลย <laughs> หล่อมาก ตอนนี้เดินหาร้านเพื่อที่จะกินข้าวเที่ยงนะคะ แต่ว่าตอนนี้บ่าย 2แล้วคือร้านอาหารตรงไหนก็คือครัวเขาปิดกันหมดแล้วนิสลาอันนี้ก็จอดรถไว้ไกลนะคะแล้วก็เดินมาเมืองนี้มีแต่รถหรูเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ชื่อเมืองอะไรแม่อ้อมก็ <laughs> ไม่ทราบนะคะ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านไปบ้านพ่อปู่กับแม่ย่าเนาะเดี๋ยวข้าวมีอย่างเดียวนะคะ ที่เราจะเข้าไปกินได้คือตอนนี้คือแมคโดนัลล์เราก็เลยเดินหาร้านแมคโดนัลล์กันจอดรถไว้ไกลเฮ้ยเดินมาไกลอยู่นะคะพ่อบ้านกะหอบลูกขึ้นคอเลยพี่น้องจ๋าสไตล์เพิ่นเนาะถามมา 3-4 ร้านแล้วคือร้านอาหารครัวปิดหมดนะคะ สรุปคือฉันก็ต้องได้มากินแมคโดนัลล์อีกเช่นเคยนะคะ เอ้ย มีแต่อาหารแบบจานด่วนอาหารเร่งรีบนะคะ ที่จะได้กินกันอันนี้จะเป็น tramway เนาะ tramway ไม่ใช่ tramway คือมันเป็นรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าที่อยู่บนถนนเนาะที่วิ่งบนรางถนน ถึงแล้ว เฮ้ย บ่าย 2กันยังว่าพี่น้อง ประเทศฝรั่งกันสิประมาณ กินพิซซ่า เอ้ย กินแมคโดนัลด์เนี่ย คนก็เยอะนะคะ อาเทน่าเหนื่อยไหม โอ้โห หน้า ดูหน้าสิคะ โอ้ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย